วันนี้ ตอนนี้นะครับ แม่ผมกำลังเก็บแหนแดงไปให้ปลาอยู่นะครับ นี่แหนแดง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 แหน
บ่อพักบ่อเพาะเลี้ยงแหนแดง
บอกเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ แหนแดง
แล้วเราก็เอาแหนแดงไปให้ปลาบ่อใหญ่ครับ
ใช่บอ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 ใจบอใจเออบอใจ
วันนี้พ่อสั่งให้ทันทำอะไรล่ะ
บอ ทำ สั่ง ให้ลูกสั่งแม่ ให้ลูกสั่งแม่พ่อ
ให้ลูกสั่งแม่
ใช่ให้ลูกสั่งแม่
ว้าว มันใช่ไหม
ใช่สี ทำไมใช่แล้วพ่อจะบอกอย่างนั้นทำไมฮะ
ไปเร็วๆแล้วเราเดินต่อไปแล้วเราจะไม่ต้องมา
ลูกฉันเก่ง ลูกฉันเก่ง โอ้ยลูกฉันเก่ง
ถ้าเป็นท้าทาย
โอ้ยทาสานโอ้ยลูกฉันเก่ง โอ้ยแน่นอน
โอ้ยตัวนู้นหุ้มหม้อเลย
โอ้ยแน่นอนว่ะทำไม
เออได้คลิปเด็ดแหละอันนึง
ออกกากได้เลยได้อยาก
นี่ไงเห็นไหมทำมีอาคมแล้วทำเป็นท้าทาย
จริง
เดี๋ยว
ถ้าลงน้ำได้ยังฮะ
ไม่ได้
อาคมนี้นี่เลย
เออถ้าลง
ฉันอยากจะลงนี่ลูก
ถ้าอยากจะลง
ไม่เอาไม่เอาหนูไม่สบาย
เอา
นะ
มัน
อ่า
เดี๋ยว
คัน
เดี๋ยวพี่ก็ดูด้วย
ถ้าจะรีบเดี๋ยวถ้าจะรีบขึ้น
ไม่เอาไม่เอาแม่บอกว่าไม่คือไม่
มานะ
ตักน้ำใส่อ่าง
คันคันคันก็ตักน้ำอาบ
อันนี้เชอรี่เนาะ
เจลี่เจลี่
ถ้าถ้าลงเรา
มากเลยมีแต่ใหญ่งั้นเราขายไป
ถ้าลงเรา
น้องทันไม่เอาลูกเดี๋ยวคัน
ไม่ถ้าจะลง ถ้าจะกระโดดแล้วนะ
ตะปู่มาลอกคลองให้ เมียคมเลยนะ
ถ้าทางกระโดดแล้วนะ
ฟังเสียงต่ออ้วนรู้เลย
ขอ
ถอดรองเท้า
นะ
ถอดรองเท้า
ขอตรงท่าเลย
อย่ากระโดดนะนะมันลึกแค่ไหนนะถ่วมหัวนั่นนะลูก
โดดไม่ได้ดอกไม้มาก
ไม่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 
โอ้ย
นั่นไปเกาะไปเกาะกิ่งแล้วกอแล้วก็โหนลง
ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดแต่ว่าลุกได้แต่ไม่กระโดด
เอ้า แล้วเขาจะขาไปยังไงอ่ะ
เอาก็เกาะเลยโหนลง
อ้าวมาอย่างตะกี้นี่เลย
โอ้ยต้นหน่วยละกอแม่จะหัก
โอ้โหด้วยนะ
โอ้ยระวังหน่วยละกอแม่หักนะลูก เอารองเท้าถอดรองเท้าเขาไม่ใส่รองเท้าลง เราก็รีบไปอาบน้ำนะ โอ้ยแม่เจ้า ละกอ เออทำอย่างนั้นเลยลูกละกอแม่โอ้ยรองเท้าโอ้ยรองเท้าลูก ถอดรองเท้าก่อนลูก
ข้าวขาเท่านี้
ทิ้งรองเท้าเลย
ปล่อยจ้ะปล่อยมือลงจ้ะ ปล่อยมือ เออน่ะยืนได้แล้ว
ฉันจะไป ได้
เรียนซะทันกับเพื่อนเอารองเท้า
หมุนเมดเลยกูกำลังแต่งตัว
รองเท้า
แม่อย่าเพิ่งใจขอไปเอารองเท้าเลยเบบี้แค่ติดติดติด
หมุนเมดเลยทีนี้สวนตะโกวา
มันเห็นแกเล่นเนี่ยมันเห็นแกลงมันว่าสนุกมันอยากเล่นตั้งแก่เด้อ
เออ หลานนั่นแหละ
ผมยังเหนียวเลย
ดีก็ยังงี้เลย
แม่ช่วยฉัน
อ่ะเดินน้ำหนามาลูก มาตรงน้ำเนี่ย
บีชักดืดดืดดืด
จะได้ เอาแหมาฮัดหวานไปจะได้ไว้หวานแม่มกิน
ขอหาปลาก่อน
หาปลา
ไปก่อนปลามันที่ไปบ่อนู่นแต่เมื่อตะก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันลื่นนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันลื่น
โอ้คือไรลืน
อะไร
ฮะ
ปลาหัวดู
มะขามเทศเดี๋ยวแม่
ห้อยโบราณแท้ๆ
ถ้าจะกระโดดถ้าจะกระโดดอันนี้
สีทองไหมน่ะ
ที่ทอง
เออ นี่แหละพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันคราวนี้ต่อไปนี้เตียนแล้วมันก็จะได้แผ่ขยาย
คุณน้ำเขาหู โอ้ย
หนักโอ้มันจะได้เพียขยาย อ๋อถ่ายฟรีๆ
แม่มันจะคันหูไหมอะถ้าน้ำเขาหูอะ
คันลูก
จะใส่เข้าตา
เดี๋ยวหูเน่าเลยนะ
ข้าวมัน
ออกไปข้างนู้น
เอาจักแล้ว
เดี๋ยวฉันจะหา
จักมันว่ามันจะมาเอารองเท้าตัว
แม่ดูฉันหาหอย
โอ้
โอ้
ไหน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 
หัวใหญ่ดูว่า พวกเราไปเลี้ยงลูกไปแม่มึงถ่ายรูปไว้ไป
ไหนจับอย่างงี้ลูก จับอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ย
ไปถ่ายรูปจะได้เอา
โอ้หอย
ขายไป
เอาเนี่ยเก็บเก็บไว้
น้องทัน โอ้เก็บไว้เก็บไว้หอยบ้านน้องทันใหญ่มาก
มัน
โอ้ใหญ่
ดูได้มันสว่างเลย
โอ้ตาทันงมน้ำสว่าง
อืม
เพิ่งเหมือนไปดูนะ
ตาทันงมน้ำ
ดูหน่อย
หนาวไหมหนาวก็หนาว
อาดแล้ว
ปลาฉลามปลาฉลามดูดูปลาฉลาม ปลาฉลามปลาฉลามตัวน้อย
น้องทันระวังระวังจะมาโดนเคี้ยวลูกหนูจะมาสวนทางลูก
พยายามมาหาพวกนี้
มาขึ้นได้ยังไปอาบน้ำไปคราวนี้พอแล้วลูก
ไม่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 
กลับบ้านตะตะปู่ไหม
นี่มันอยู่ทางหลังเนี่ย
ฮะ
มันอยู่ทางหลัง
ทานแม่จะให้กลับบ้านไปตะตะปู่ไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไป
ข้าจะอยู่บ้านเราบ้านเรามัน
ใช่บ้านเรามีโทรทัศน์เหรียญ บ้านตะปูมีโทรทัศน์เหรียญโทรทัศน์ตะปูเน่า
เดี๋ยวตะปู่พาไปลงแหไปจับหาจับหอยงมหอย
มาลำก็ได้ เออหัดงมไปเออนั่นแหละตางมถือไง เดินพอแล้วแล้วก็ปาก
แม่มันปีนขามต้นละกอนั่นแหละ ทำได้นะ มาลูกล่ะ
เดี๋ยวดูปากมันก่อนถ้าปากมันเขียวก็
แล้วกลางคืนหนูอย่าไปบ่นคันนะ ถ้าคนไหนบ่นว่าคันตัวนะ
นะจะไม่ ดัน
ลูก
ถ้าวันว่าอันตัวจะทำยังไงอ่ะ
ไอ้คันมากเลย
ก็จะรู้รู้ไหมว่าจะโดนอะไร
โดนตี
เออ
อันอันอันหนังเหนียวเข้าใจไหม
คันหนังเหนียว
หนังเหนียวอันหนังเหนียว อันหนังเหนียว
สักอย่าง
อันหนังอันหนังเหนียวเหมือนก้อนแม่ที่แตกกันไปแล้ว
มาเร็วไว้หน่อย
มัน
โมงเดียว
โอ๊ยน้ำเข้าตา
คงมาแล้ว หนูดีๆนะลูกระวังล่ม จอมหายเลยนะ จอมหายนะแม่หันหลังแล้วนะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยทันด้วยเฮ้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 ยทันด้วย แม่มาเจอหอยแม่มาเจอหอย
ไหน ได้อีกนี่ลูก
ได้ได้อีก ได้กี่ตัวแล้ว
อ่ะ
มะพร้าวก็ตกจันแล้ว จะออกจันออกลูก นี่ก็อีกต้นหนึ่ง จันมะพร้าวเริ่มจิตกจันแล้ว ก็ปลูกทำคลองให้สวย โละออกหมดเลย เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ เพราะว่าต้นไม้ ไอ้ต้นเสา มันผุ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเล็ก
ไหน โอ้ยได้หอยน้อยโอ้ยน้องทานงมหอยเก่งเนี่ย ว่าแน่นอนแฮะโอ้ยเดี๋ยวไปโอ้ยนี่โอ้ยอย่าอย่าอย่า ลูกละตกมาเอา
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเอาเอง
โอ้นั่นตัวนั้นโป๊กแค่ตัวอำเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเอาเอง
น้องทานมาขึ้นเอานี่เอาหอยให้แม่ดูก่อนลูกนี่นี่นี่ยิกหอยตัวนึงนี่ลูกเห็นไหมเนี่ยต่อหน้าหนูเนี่ย นั่นแหละ
อ่ะครับ
นี่อีกเอาลูกมันมาให้แม่ด้วย
นะครับ
เอาตัวนั้นมาด้วยนะ
ตัวไหน แม่เดี๋ยวฉันไปตามไอ้
นี่นี่นี่สองตัวเลยลูกนี่นี่อีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งเอาขึ้นมาให้แม่ดูสิ
ไหน ไหนตรงไหนที่ ชี้ฉันดูหน่อย
เนี่ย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 
อ๋อแบบนี้เองอ๋อครับ
โอ้
ไหน
นั่นไงต่อหน้าหนูน่ะเน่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 
ตัว นี่ อ๋อครับ อืมฉันอ่านงมหาก่อน
เชอรี่สีทอง ใหญ่มาก
โอ๊ย คนหัว
อืม
ดำหาดำหาพี่
ไปลูกล่ะเอานี่ขึ้นได้แหละมาปีนขึ้นมา
ไม่ฉันจะไปหา
นั่ง ตะปูขึ้นแล้วเห็นไหม
ไม่ขึ้น ขึ้นยังไง
ตะปูแกไปแกไปอาบน้ำ
ไปเย่หรือกูหนีเนี่ยวาย
เร็ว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  มาน้องทาน มาแม่แม่ชุดขึ้นลูกคนดีเร็วเร็วอย่าบอกยากครับมา
ขอหาหอยตัวหนึ่งก่อน
ไม่ต้อง
ถ้าฉันหาหอยตัวหนึ่งจะแล้วถ้าจะให้แม่ถือไปได้
มา หนึ่งสองสาม เร็วเร็ว
เอา
มันไม่มีละมันไปอยู่ฝั่งโน้นหมดแหละเร็วเร็วลูก
พอ
เดี๋ยวไม่สบาย
พอไม่
รู้ไหมเขามีคนติดโควิดกันเนี่ยเดี๋ยวเป็นหวัดมาเร็วๆ
ฟองไม่คือแสดงว่ามีปลาถ้าขอหาปลาให้ได้ก่อน
โอ้ยมันหาไม่ได้หรอกไม่ใช่เป็นเจ้าเงาะมาเร็วๆนั่น
อุ้ยอุ้ยหอยมาเดี๋ยวทำไปจะ
เออปล่อยปล่อยให้เดี๋ยวมันก็เดินลงเองลูกมา เอาเอาเอาหนูเอาปล่อยมันลงบ่อซะลูก เอาปล่อยให้มันลงบ่อให้มันอยู่กับครอบครัวมันเอาลงกันทุกตัวเนี่ยเอาอยู่เอาลงพร้อมกันเลย โอ้ยตะบัวเลยน้ำตาใหญ่เร็วๆไปดู
ไหน
เอาเอาหอยลงก่อน เร็วๆแล้วตะปูขาไปได้ยังไง ตะปูหายหายตัวไปเร็วๆ
ช่วยด้วย
มาโอ้ยตัวเย็นจ้อยเลยลูก มา
อุ้ยมันเปื้อนเลย เดี๋ยวท่านจะไปอาบบ่อใหญ่ดีกว่า
<laughs>
บ่อใหญ่น่าจะสนุก
ไปเล่นไม่ได้ดอกบ่อใหญ่น่ะเขาลงได้แต่คนใหญ่
เฮ้ย
อุ่นเห็นไหมหนูหนูหนูตะปูลงบ่อใหญ่เลย
น่า อันลงด้วย
โอ้ยลุกไม่ได้ดอก
<laughs> ลึกน้ำลึกมากมา
โอ้โห
ท่านต้องขึ้นไปบนบ้านเร็วๆลูก
เอาสู่กันจนฟอร์มันแตกเลย
เออ
แม่ใช้ไปเล่นบอลนู่นดีกว่า
ต้องเอาอะไรมามัด แกเอาลวดมามัดให้ยิกเด็ก ลอยขึ้นให้เด็กงั้น no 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 ไปบนบ้านลูกปะโอเค bye bye ก่อน น้องทาน bye bye ก่อนครับ
เออไม่มีกลัวหัวมันดอกแต่ว่าอย่าไปตรงเดือดนู่นหัว
bye bye
บ๊ายบายอย่าทักมาเล่นนะ
ไม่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  น้องทาน
เออบอกให้ฉันน่ะ ผมบอกให้ ไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำไปทันไปทัน
ไปอาบน้ำ